ครับพี่น้องครับ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆนะครับยามมื้อแลงนะครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาต่อนกเขาคือเก่านะครับของเขา นกเขาว่างโอ้ลำโพงว่างไว้นะครับ เลิกงานหลังจากเลิกการเลิกงานนะครับพาพี่น้องลงมาเล่นทงเล่นหน้าเขาคือเก่านะครับมาเบิ่งบรรยากาศเก็บบรรยากาศเขาคือเก่า นะครับ หลังจากที่น้ำบก แล้วเรียบร้อยครับท่วมไปเลยครับที่ผมคลิปล่าสุดของผมนะที่ผมเอาให้พี่น้องเบิ่งนะที่มายิงนกเป็ดเนาะ ท่วมเบิดอันนี้ บกละแห้งละ นะครับ เขาม่วนบ่เกิดม่วนตายก็มีก็เพิ่นก็ว่านไม้ก็มีนะครับข้างหน้าเป็นม่วนว่านไม้นะครับ อันนี้ม่วนมันอยู่รอด นะครับ ว่านไม้นะครับ หลังจากที่น้ำผ่านไปเสียงนกตูมบ่ได้ยินนะครับ บ่ได้ยินเสียงนกตูมมาเลยนะครับแห้ง นะครับ แห้งเบิ่งผมพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆแต่ว่าฝั่งนี้โอ้เขางามขนาดเลยครับพี่น้องครับ เขียวเลยครับเห็นบ่ แนมไปเขียวงาม นะครับอยู่ข้างห้วยคือเก่านะครับ น้อง ที่ผมพาพี่น้องมาจอบนกเป็ดปีนั้น นะครับมาสุ่มนกเป็ดปีนั้น นกเป็ดบ่ลงครับปีนี้ นะครับ ปีนี้บ่ลงนะครับ <coughs> ก็เลยมาต่อนกเขานะครับมาหารอบฟังเสียงเบิ่งนกตูมนะมันบ่มี น้ำนะครับบ่มีตัวมาเลยนะครับเนาะ ไปเฮากะทา เบิ่งจะมีตัวเข้ามาบ่เฮามาช่วงแลงๆมื้อนี้ ผมพาพี่น้องมาช่วง5 โมงแลง เลิกงานเดี๋ยวผมก็พาพี่น้องจ้ามาเลยนะครับเบิ่งมันเขียวเท่านี้ให้นั่นของเพิ่น แต่ว่าของเราเอาสูบน้ำโคตาใส่นะครับ คันมันหล่นก็สูบออกเพราะว่าเราเฮ็ดสาอ้อมนาเราเห็นบ่ อ้อมไปพี่เลยครับ อ้อมไปโอ้ย้อนแสงขออภัยครับ นะครับ เริ่มโบกินี่เรามา จอด ประจำ ตำแหน่งหมู่นี้เลย นะครับฝุ่น PCP ผม เดี๋ยวผมพาเอาพี่น้องขึ้นมาเบิ่ง นะครับ เขียวงามครับพี่น้องครับ PCP ผมมื้อนี้อัดลมมาที มาเพิ่ง ผมอัดไว้ตั้งแต่โดนๆนะครับ เกือบ 3,000 นะครับ อัดไว้โดนๆนะเลขตัด1,500คือเก่า1,600คือเก่า นะครับ กะถารอรับชมเบิ่งครับพี่น้องครับมีตัวมีตนเข้ามาบ่เนาะ ย้อนแสงครับพี่น้องทางนี้ นะครับเพราะว่ามันช่วงแรงนะ ครับ นะผมเอาลำโพง ไปโกกม่วงผมสิมานั่งดีอยู่พี่ นะครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆแนะนำ ตรงที่เขามานั่งดีอยู่ข้างคู่ห้วยพี่เนาะพี่น้องเนาะไปถาพี่น้องรับชมเบิ่ง มีตัวมีตนเข้ามาก็ยัง สิ ถ่ายพี่น้องไปเบิ่งนำครับ พูนครับพี่น้องครับ กาน้ำคู่หนึ่งอยู่หัน นะครับโอ้แต่ว่าอยู่ไกลแห้ง200กว่าเมตรนะครับแต่ว่ามันเข้าไปบ่ได้นะครับมันอ้อมหัว นะครับ เปิดลำโพงบ่ได้เรื่องหรอกพี่น้อง บ่คือนะครับผมได้พาพี่น้องมาขี่รถเลาะเบิ่งนะครับ ผมสิพาพี่น้องไปทางที่ละไปเบิ่ง ไอ้หาซองเบิ่งนกเป็ดนำนะครับ แต่ว่าผมมาจอดรถอยู่นี่ก็ได้ยินเสียงนกเขาโอ้บินบินบินมาแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ นี่เสียงนกเขาห้องเซี่ยวๆอยู่ นะครับ ดูบรรยากาศช่วงนี้ เขางามดีครับ เขียวนะครับช่วงแรงๆเขา ไปพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งอันนั้นก่อน สาหน่วยหนึ่งอยู่ซื่อนี่ นะครับ ผมมายามใดพอนกเป็ดลงยามนั้นนะครับแต่ว่า ไว้โตท่านก่อนตลอดเลยนะครับ เลยบ่นี้ลองสิพาพี่น้องลองไปเบิ่งมื้อนี้นะครับสิมีโตลงบ่ นะครับเนาะ เขาจะว่าครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ บ่อยู่ เรียบร้อยครับ อยู่บ่หรือบ่อยู่บ่พี่น้องหันนี่นะครับได้มาละแต้มหนึ่ง เสียงเสลงมาทางพี่ เฟื่อเอาขางกันเถี่ยนะพี่น้อง บรรยากาศไปนำ โอ้เรียบร้อยครับ อยู่ครับ ครับ สองแต้มเลยครับหม่องเดียว เขาใหญ่นะครับตัวหนึ่ง พูด นะครับ ไปต่อครับพี่น้องครับ เสียงนกเขาห่วงร้ายครับขนาดครับทางนี้ ฟังมึงจ้าพี่น้อง นะครับ นี่อยู่เทิงสายไฟนี่ตัวหนึ่งมึงหันนี่ นะครับมันก็ยิงว่า มันยิงอยู่อันนี้ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ หม่องเดียวได้สองแต้มนะครับไป ติดตาม ต่อครับพี่น้องครับสิมีแต้มเพิ่มบ่ เขาใหญ่ครับ โอ้มือวันนี้เลยครับพี่น้อง โอ้ยบ่โดนครับ นี่แหละครับพี่น้องครับสาหน่อยนี่ละ นะครับ พอเหลืออยู่แต่ว่าไว้ตัวทันก่อนตลอดเลย นะครับ โอ้ย วันนี้บ่พอ วันนี้บ่เห็นมีลงครับพี่น้อง ไป หาเลาะ ขี่รถเลาะอีกครับ <laughs> ครับพี่น้องครับ ถึงนกเอี้ยงนกเขานะครับ นะครับ จากนี้ไปประมาณ จากจุดผมยืนประมาณ 40 เมตรครับพี่น้องครับ นะ เดี๋ยวผมจะลองเบิ่งนะครับ ไปจ่อยครับพี่น้องครับ เหลือแต่นกเอี้ยงหันนกเขาใหญ่อยู่ นกเขาใหญ่อยู่นี่ตัวหนึ่งหันเห็นผมบินไปซ้ำ <laughs> เหลือแต่ม้วนนกเอี้ยงนะครับ ไปต่อครับพี่น้องครับ ขันมันมืดก็จังได้กะ จังสิพาพี่น้องเมือนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศสีค่ำๆเนี่ยจักหน้อยนะครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง พูนพูนที่ตั้งเสาไฟพูน คู่หนึ่งใกล้ๆพูนนะครับ เห็นปะใส่ละ เอ้า พูนครับ นะครับ หมู่ว่าจะถึงเลยบอกว่าประมาณ จากนี้ไปประมาณ 40-50 เมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสิเอาลองถ่ายสโคปยิงเบิ่ง เพราะว่าผมเซตปืนไว้ที่ 30 กว่าเมตรเนาะ จะลองยิง 40-50 เมตรเบิ่ง จะเพื่อจักดอทหนึ่งนะครับ โอ้ย มันนิ่งเลยครับ โอ้ย <laughs> บ่โดนครับ ขับรถผ่านมานี่ว่าหั่นนกเป็ดบินขึ้นจากนี่หั่น <laughs> เสียดายแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ นั่นพี่น้องฮังนกนะครับ นี่อยากได้อยู่นี่ฮังห่างมันนะครับ เอาไปผูกห้อยไว้บ้านนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องยามแลง ช่วงนี้ประมาณ 6 โมงกว่าๆ 6 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ผมกะสิว่าสิพาพี่น้องเมือแล้วล่ะนะครับ โอ้ เขียว ซึ่งเขียวเขาเขียวหญ้าปนกันไป <laughs> นะครับเนาะพี่น้อง ฝนบ่มาเลย ถิ่มช่วงตั้งแต่ฝนฮอดปานนี้ยังบ่ทันได้มาเลยครับ นะครับ ดำนาก็แห้งเบิด หว่านข้าวก็แห้งเบิดล่ะ เดี๋ยวเปิดน้ำใส่เอาก็มีนะครับเนาะ กะมื้อนี้เฮาหมานอยู่นะครับ พอได้ลาบอยู่นกเขานะครับ นกเขา นกเขาใหญ่นะครับเนาะ ปนกันไปนะครับ แต่นกเอี้ยงนั้นหลายโพด พี่น้องว่าเป็นหยังนกเอี้ยงคือบ่ยิง อุ้ย ผมบ่อันนี้นะครับ นกเอี้ยงกระดูกแข็งนะครับ เหนียวหยาบนะครับเนาะ ผมจะอันนี้แต่นกเขา นกเขาใหญ่นะครับเนาะ กะจึงเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้ผมลูกอีสานคนไทบ้านนะครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ พ้อกันวิดีโอหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ